อ่ะตั้งจิตนึกถึงพระแม่มหากาลีเดี๋ยวหมอพรหมชัยศรีนะจะขอพลังงานจากท่านแล้วจะทำนายให้คุณได้ฟังแบบชัดเจนกันไปเลยนะอ่ะตั้งจิตนึกถึงพระแม่มหากาลีนะ โอมมหากาลี ชีวะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะมาดูกันเลยนะฮะเราจะมาดูกันเลยนะว่าป้าพลังงานนะ พลังงานของพระแม่ที่อยากจะบอกกับคุณเนี่ยนะคำว่าถึงเวลาของคุณเนี่ยนะจะมีเกี่ยวกับอะไรบ้างจะใช้ไพ่นะของหมอพรหมชัยศรีในทางนะของพระแม่นะพระแม่กาลีพระแม่อุมาพระแม่ทุรคาพระแม่นะท่านคือพระองค์เดียวกันนะแต่เป็นอีกภาคปางเราจะมาดูเลยนะพระแม่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ คำว่าถึงเวลาของคุณแล้วตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเลยนะคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเลยนะ อ่ะ ล่องลอย โอ้โห อ่ะขออีกใบอีกฮะ อธิบายทีเดียวสายฟ้าโอ้พระแม่มาเต็มองค์ พระแม่พระแม่มาเต็มองค์เลยฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่จะเริ่มล่องลอยออกไปจากชีวิตคุณ นะทุกอย่างเลยฮะ พลังงานด้วยพลังงานที่มองไม่เห็นด้วยที่ทำให้ชีวิตคุณประสบปัญหานะที่ทำให้เดือดร้อนใจ กังวลใจเนี่ยโอ้มันล่องลอยไปเท่ากับว่าเราก็มาเต็มองค์ด้วยอสุแม่มหากาลี โอ้พระแม่ทำลายฮะ พระแม่ทำลายฮะทำลายเลย นะ สิ่งไม่ดีเนี่ยโอ้ใครใครได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะพรหมชัยศรีบอกให้เลยนะสิ่งไหนที่ไม่ดีที่นำพาคุณไปในจุดในในทางที่มันไม่พาคุณไปทางมั่นคงสักทีเนี่ยหมอพรหมบอกเลยว่าพระแม่ท่านจัดการอยู่เหมือนกันนะ นะคือไม่ใช่แค่พระแม่อย่างเดียวคือพระแม่ก็คือพระมารดาแห่งจักรวาลก็เปรียบเสมือนบุญกุศลคุณนะท่านอาจจะทอดพระเนตรมองเห็นคุณสร้างความดีแล้วก็เจอสิ่งที่ทุกข์ทรมานใจลำบากใจทุกข์ใจมาเยอะนะทำอะไรหวังอะไรท่านบอกว่ามันมีแต่สิ่งติดขัดติดขัดอยู่ตลอดอะไรอธิบายโอ้สายเลือดโอ้ ลูกพระแม่นะเนี่ยนะ ตัวคุณเองลูกพระแม่นะฮะ ลูกพระแม่เหมือนกันนะใครนับถือพระแม่ในสายยานวงศาของทางพระแม่นะพรหมชัยศรีบอกเลยนะคุณเองเป็นสายเลือดของทางพระแม่ของทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเดี๋ยวหมอพรหมชัยศรีขอยานท่านสักครู่หนึ่ง